โอ้ ของแท้ตัวนี้
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง LUNGLEE Gaming Channel นะครับผม วันนี้นะครับลุงลีมีกิจกรรมใหม่จะมานำเสนอ กิจกรรมนั้นมีชื่อว่าฟิวชั่นกิจกรรมนี้ก็จะทำให้เราสะสมมณีเพื่อที่จะแลกไอ้ตัวนี้นะ
Can you smell coward bristle? Get 'em! Flee like the cowards you are!
วิธีการง่ายๆนะ เปิดเพื่อหามณีนะ แล้วเอามณีมารวมกันนะครับ FC ซึ่งมณีแต่ละมณีเนี่ยมันก็จะมีมณีทองแดง มณีเงิน มณีทอง และมณีสีม่วงนะครับ ถ้าเราเปิดได้มณีทองแดง เอามณีทองแดงมารวมกันก็จะเป็นมณีเงินนะครับ แล้วเอามณีเงินรวมกันก็จะเป็นทอง และทองรวมกันก็เป็นมณีม่วง ถ้าเราสะสมมณีม่วงครบ 5 เม็ดนะ เราก็จะได้ skin แจ็คพอตไปนะครับ ถ้าลุงโชคดีก็คือได้มณีทองนะ ถ้าได้ทองแดงก็คือธรรมดานะครับ FC มาลุ้นกัน เปิดทีละอันเลย ตรงนี้ก่อนแล้วกัน นี่อ่ะ ดูซิได้อะไร โอ้ ได้ 55 โทเค็นสตาร์ นี่เป็นอะไร มณี เป็นทองแดงนะ ก็ถือว่ายังกากอยู่นะ มา ต่อไปล่ะ โอ้ ทองแดงเหมือนกัน แต่เป็นออฟนะ คือถ้าเราไม่อยาก ไม่รวมเราก็จะได้สามารถแลกออฟได้เลยนะครับ FC ออฟ 1 ลูก อันนี้เท่ากับ 250 RP นะ เราใช้แค่ 99 โอเค เปิดมันนี้อันที่ 3 ดูซิ โอ้ ได้ทองแดงว่ะ มาอันที่ 4 ตรงนี้ โอ้ ได้ออฟ เปิดอีกอันนึง อันนี้ โอ้ ได้ออฟ 2 ลูก คุ้ม เฮ้ย อันเนี้ยคุ้มมากเลยนะ เพราะว่า 99 RP ได้ออฟทั้ง 2 ลูก อย่างเอาอ่ะ อันที่ 6 ตรงนี้ ดูซิ โอ้ทำไมมันมีแต่ทองแดงอ่ะ ถ้าอย่างเงี้ยลุงได้ ออฟมา 4 ลูกแล้วนะเนี่ย ถูกไหม ถ้าลุงเอานี้ก็ได้ 4 ลูกแล้ว มา ลุงรวมนี่ดีกว่า ทองแดงรวมทองแดงดู รวมดูซิจะได้อะไร เห็นไหมวิธีการเราจะรวมนะ เราจะอัปเกรดมันจากทองแดงเป็นทองเนี่ย เราจับลากมันเลย ปึ้ง แล้วมันก็จะ สุ่มให้ว่าเราจะได้อะไรนะ จากทองแดงรวมกันได้เงิน แล้วก็มาลุ้นกันว่าในเงินเนี่ยจะได้อะไร โอ้โห เงินได้โทเค็นอย่างเกลือ เงินเนี่ยดูดิ อย่างเกลือมากเลยได้โทเค็นอ่ะ ลุงขอเปิดอีกอันหนึ่งเพื่อเอามารวมกับนี่ แล้วก็นี่เพื่ออัพเป็นทองมาแล้วกันมา นะ ลุงเอา ทองแดงทองแดงรวมกัน ดูซิจะได้โอ้ยเกลือเห็นไหม เงินรวมเงินเนี่ยโคตรเกลือเลยแล้วเนี่ยลุงจะเอาเป็นทองนะมาลุ้นกันว่าลุงจะได้ไหม ได้เด้โอ้ได้โทเค็น222โคตรเกลือ โทเค็น222ก็คือระดับแบบกากอะถ้าลุงจะไปม่วงนะลุงต้องเปิด ไปเรื่อยๆนะครับเพื่อที่จะสะสมเอาทองมาสมทองอะ เพื่อที่ให้ได้ม่วงโอ้ตอนนี้ลุงใช้ไปเท่าไหร่เนี่ย ลุงใช้ไป693 RP นะ693 RP ก็ มาโชว์วิธีการสุ่มดูนะว่าโอกาสที่มันจะได้อาจจะได้มากได้น้อยนะแต่พอ FC ดูแล้วก็รู้แล้วนะว่าโอกาสมันจะได้แจ็คพอตอ่ะมันก็ยากเหมือนกันนะแล้วก็ใช้งบด้วยนะครับผมแต่ถ้าใครเปิดได้ออฟหรือได้อะไรที่อยากได้แล้วเราก็เอาเลยก็ได้อย่างลุงเนี่ยอ่ะถือว่าลุงเอา700 RP มาแลกออฟ4ลูกก็ถือว่าคุ้มนะลุงจับเลยเนี่ย ได้ออฟ1ลูกแล้ว ได้ออฟ2ลูกแล้ว อันนี้ไฮไลท์มันอยู่นี่ออฟอีก2ลูกเป็น4ลูกแล้วแล้วแถมได้โทเค็นอีกนะครับโอเคแค่นี้ก็เพียงพอแล้วลุงว่าก็โอเคนะ คุ้มแล้วล่ะสำหรับลุงนะเพราะถ้าจะเอาให้สุดเนี่ยมันก็ใช้ RP เยอะกิจกรรมนี้ไปนะ7ครั้งนะใช้ไป693 RP นะสุ่มแล้วได้ออฟมา ทั้งหมด4ลูกนะ FC ออฟ4ลูกกับโทเค็นนะครับ โอ้โทเค็นลุง 1,300 แล้ว หมดเขตเมื่อไหร่เนี่ยหมดเขตแรก16โอเคยังทันอยู่ มางั้นเรามาเปิดออฟทั้งหมด4ลูกกันเลยมาลุ้นกัน FC ว่าจะได้อะไรเจ๋งๆไหมเนี่ยได้กระเป๋าไหมเนี่ยลุย โอ้ ออฟ4ลูกได้ชิ้นส่วน skin 4ชิ้น โอ้ได้ Legendary Final Boss นะครับเป็นชิ้นส่วน skin นะ โอเค ก็ถือว่าเกลือไปแล้วกัน <laughs> ไม่เป็นไรอย่างน้อยลุงก็ได้สุ่มใหม่นะลุงเอานี่สุ่ม มา นี่แหละ คือ value ที่แท้จริงของการเล่นกิจกรรมนี้นะครับว่า693 RP จะได้ skin อะไร นี่ มาลุ้นกันถ้าได้ skin ธรรมดาก็เกลือไปกิจกรรมนี้ลุง fail เลยนะแต่ถ้าได้มากกว่า skin ธรรมดาก็ถือว่า โอเคอะคุ้มค่ากับการเล่นกิจกรรมนี้เรามาลุ้นกัน FC ลุย 1 2ติ๊ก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 ลุงชอบสูตรมาอยู่ตรงนี้แล้วมันประกบกันแล้วยิง เป๊ะเลย Legendary โอ้ ได้กล่องมาว่าอย่างนั้นก็ยังดีนะได้กล่องมาเปิดเล่น เพราะยังไงถ้ามันออก pattern แบบนี้ยังไงลุงได้ skin มาแล้วล่ะ แต่อาจจะเป็น skin กากๆนะ คิดว่าน่าจะใช่นะ skin กากๆโอ้ไม่กาก คุ้มครับ FC ลุงได้ไซเบอร์ป๊อปโซอี้นะถือว่าคุ้มมากเลย skin นี้ 1,350 RP ว้าวกิจกรรมนี้โอเคเลย skin นี้ลุงจัดมาแค่ 693 อภินะครับ FC ขอขิงหน่อย ยังไงถ้าใครชื่นชอบให้ลุงมารีวิวกิจกรรมแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องลุงด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในกิจกรรมหน้า บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ
Finally, the challenge.
โอ้ ของแท้ตัวนี้